ชาวลัคนาราศีมีนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวศุกร์หมายเลขหกโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นกัน ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า เดินถอยหลังกลับไปสู่ราศีเมถุน ซึ่งฉัตรขอทำคลิปแยกต่างหากนะคะ ตอนนี้เรามาค่อยๆไล่เรียงกันในส่วนดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ และดาวพุธกันค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนกัมมะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นที่จับตามองในแวดวงการทำงานนะคะ ภาพลักษณ์ของท่านจะโดดเด่นเป็นที่สนใจของผู้คน โดยเฉพาะในวงการที่ท่านทำงานอยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการแสดงความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านเองค่ะ ท่านจะมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองก้าวไปสู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าทีม ท่านอยากได้รับการยอมรับ อยากได้รับการเคารพในสิ่งที่ท่านทำนะคะ ท่านจะมีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น ผู้คนรอบข้างก็จะเห็นว่าท่านมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นกับเป้าหมายในอาชีพค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชา ผู้บริหารหรือว่าบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการนะคะ อาจจะมีพี่เลี้ยงหรือว่าที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็เปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงความสามารถ ซึ่งจะช่วยให้ท่านก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานในสายราชการหน่วยงานรัฐหรือว่างานที่ต้องมีความรับผิดชอบสูงนะคะ อย่างเช่นเป็นครูอาจารย์ตำรวจผู้บริหารองค์กรนักการเมืองนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการสร้างผลงานสร้างเกียรติยศให้กับตัวเอง ท่านมีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับรางวัลหรือได้รับการยกย่องในผลงานที่ทำค่ะ ท่านก็จะใส่ใจเรื่องภาพลักษณ์เรื่องชื่อเสียงตัวเองมากขึ้นนะคะ คือก็อยากให้คนอื่นเขามองว่าแหมฉันเนี่ยน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีความสามารถด้วยนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาคือเตรียมเวลานะคะสำหรับการพัฒนาภาวะผู้นำท่านอาจจะเข้าร่วมฝึกอบรมต่างๆ หรือว่าสร้างเครือข่ายกับบุคคลสำคัญในวงการเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับตำแหน่งที่สูงขึ้นในอนาคตค่ะ อย่างไรก็ตามขอฝากให้ระวังเรื่องการให้ความสำคัญกับงานมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเอง ลืมดูแลครอบครัวนะคะ เช่นท่านทุ่มเทกับการทำงานจนไม่มีเวลาให้กับคนที่ท่านรัก หรืออาจจะเกิดความเครียด เกิดความกดดันในการรักษาภาพลักษณ์ รักษาชื่อเสียง บางครั้งความต้องการเป็นที่หนึ่งหรือต้องการการยอมรับมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ท่านมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ นอกจากนี้บางท่านก็อาจจะรู้สึกกดดันจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจ โดยเฉพาะถ้าหากว่าพวกเขามีความคาดหวังในตัวท่านสูงมากนะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพได้นะคะ รวมถึงการตัดสินใจที่เร็วเกินไปหรือว่าการแสดงตัวมากเกินไปก็อาจจะทำให้บางคนมองว่าท่านมีความหยิ่งมีความอวดดีอ่ะก็ขอให้ฝากเรื่องความถ่อมตนแล้วก็การให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะฉันก็ขอสรุปนะคะในจังหวะที่ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนกัมมะก็ขอให้ท่านใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลงานที่มีคุณค่าแต่ก็ดูแลชีวิตองค์รวมด้วยนะคะเพราะฉันว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันก็มาจากการทำงานที่ซื่อสัตย์รวมถึงการให้เกียรติกับผู้คนรอบตัวเราค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนกัมมะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกัมมะของท่าน ท่านจะมีความมุ่งมั่น มีปณิธานที่แรงกล้าในการประกอบอาชีพที่ท่านรักนะคะ โดยเฉพาะอาชีพด้านศิลปะ ด้านดนตรี หรืองานที่เกี่ยวกับความงาม ซึ่งถึงแม้ว่าท่านอาจจะ ต้องเจอกับความท้าทายจากครอบครัวหรือว่าสังคมที่ไม่เห็นด้วย แต่ท่านก็พร้อมที่จะสละทุกอย่างเพื่อให้ได้ทำงานที่ท่านรักนะคะ ซึ่งความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ ข่าวดีก็คือท่านมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีสถานะสูง มีอิทธิพลในสังคมนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีฐานะร่ำรวยมาเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าให้คำแนะนำแก่ท่านนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ท่านมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานค่ะ และสำหรับท่านที่ประกอบอาชีพทางด้านศิลปะอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้าและความสำเร็จค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงมากขึ้น ได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นนะคะ มีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่รู้จัก สามารถสร้างความมั่งคั่งจากงานศิลปะ หรือว่าได้รับรางวัล ได้รับการยกย่องในสาขาอาชีพของท่าน เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ท่านจะมีสถานะได้รับการยอมรับทางสังคม เป็นที่รู้จักได้รับความเคารพ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงในแง่ดี เป็นคนสาธารณะที่ได้รับการยกย่อง มีอิทธิพล มีเครือข่ายที่กว้างขวาง เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมค่ะ ซึ่งจากความสำเร็จนี้นะคะ ท่านก็จะได้รับผลตอบแทน ได้รับความสุขที่คุ้มค่า มีรายได้ที่ดี มีความมั่นคงจากอาชีพที่ท่านรัก ได้รับความสุข ได้รับความพึงพอใจในการทำงาน มีชีวิตที่สะดวกสบายและมีคุณภาพ ได้รับโอกาส ได้รับโชคลาภจากผลงาน และสามารถผสมผสานระหว่างความสุขส่วนตัวกับความสำเร็จในงานได้อย่างลงตัวค่ะ และสำหรับเรื่องความรักนะคะ ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้พบความรักนะคะ หรือได้เจอเจอคนรักจากการทำงานนะคะ เช่นเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนในวงการเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นลูกค้านะคะ หรือว่าเอ่อคนที่เอ่อทำงานในโปรเจกต์ต่างๆด้วยกันนะคะ ซึ่งคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยก็จะเข้าใจนะคะ จะสนับสนุนงานศิลปะของท่านนะคะ ซึ่งก็การที่มีความรักหรือว่ามีความหลงไหลร่วมกันในงานนะคะ ก็จะทำให้ท่านมีทั้งความสุขในชีวิตส่วนตัว แล้วก็มีความก้าวหน้าในอาชีพไป พร้อมๆกันค่ะ ก็ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านมุ่งมั่นทำตามความฝันของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ เปิดใจรับการสนับสนุนจากผู้ที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าความสำเร็จที่แท้จริงนะคะ คือการได้ทำในสิ่งที่รักและสร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ตรงกับเรือนกัมมะค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะได้รับความสนใจมากขึ้นในเรื่องของการงานเรื่องของอาชีพค่ะ โดยเฉพาะความสามารถในการสื่อสารในการพูดในการเขียนของท่านเนี่ย ผู้คนเขาจะประทับใจจะจดจำท่านนะคะ แล้วท่านก็มีโอกาสจะได้รับเชิญให้ไปพูดในงานสำคัญสำคัญหรือว่าได้เขียนบทความในสื่อต่างๆ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการนำเสนอผลงาน การพรีเซนต์ การเจรจาธุรกิจ หรือว่าการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจต่างๆ ท่านมีโอกาสจะได้พบปะกับคนสำคัญในวงการ หรือว่าอาจจะได้รับ ข้อเสนอเรื่องงานที่ดีนะคะ จากคนที่เห็นความสามารถของท่านค่ะ และงานของท่านในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญา การคิดวิเคราะห์ การติดต่อประสานงาน หรือว่ามีการเจรจาต่อรองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีงานที่ต้องเดินทางไปติดต่อลูกค้าไปประชุมหรือว่านำเสนอโปรเจกต์ในที่ต่างๆค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานในด้านการสื่อสารนะคะ รวมถึงการศึกษา อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว เป็นบรรณาธิการ เป็นครูอาจารย์ หรือว่าทำงานในสายการตลาด รวมไปถึงนักธุรกิจ หรือว่านักการทูต ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านโดดเด่นมากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงการค่ะ ผลงานของท่านจะเป็นที่รู้จัก แล้วก็บางท่านก็จะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของท่านนะคะ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ฝากให้ระวังเรื่องการพูดการเขียนที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ เช่นการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนหรือคำพูดที่สามารถตีความไปได้หลายนัยยะนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการทำงานหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ท่านใช้คำพูดอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเมื่อต้องสื่อสารกับผู้บริหารหรือกับคนสำคัญสำคัญค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในงานในอาชีพนะคะ เพราะว่าท่านได้รับข้อเสนอใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง บางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่ง มีการย้ายแผนก หรือบางท่านก็เปลี่ยนสายงานไปทำงานที่เน้นการสื่อสารมากขึ้นค่ะ รวมถึงบางท่านก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการสื่อสารนะคะ อาจจะเอ่อเข้าคอร์สเรียนสัมมนาต่างๆ หรือว่าซื้ออุปกรณ์สำหรับการทำงาน ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อโทรศัพท์ หรือว่าโปรแกรมต่างๆที่ช่วยในการสื่อสารค่ะ ฉัตรก็ขอสรุปนะคะ ในจังหวะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนกัมมะ ก็ขอให้ท่านใช้ความสามารถในการสื่อสารอย่างเต็มที่ สร้างเครือข่ายที่ดี แล้วก็ให้ใช้คำพูดด้วยความรอบคอบด้วยความรับผิดชอบนะคะ เพื่อที่ว่าชื่อเสียงและความก้าวหน้าในอาชีพของท่านจะได้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ
วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ
ก่อนจากกัน หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ โชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง จิตใจสงบสุข ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ